สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องใส่เม็ดสะตอหลายๆเลย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินแบบส้มตำตำแซ่บอิหยังพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ไปขึ้นเวรบ่าย ขึ้นเวรบ่าย 3ก็เลยฟ้าว มาพี่น้องกินเลย มาเด้อจ้ะ บ่ต้องเว้าหลาย ชัดเลย ผักข่า ขนมจีนต้องกินกับผักขาแบบนี้พี่น้อง ไผบ่เคยกินกะลองเบิ่งจ้ะ แซ่บ หมุน หมุนเอา <laughs> มักซด สิฟ้าวไปไสพี่น้องว่า ฟ้าวไปขึ้นเวรพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็สิได้ลงแหน่บ่ลงแหน่เนาะจ้ะคิดฮอดพี่น้องคือเก่าจ้ะแต่ว่าก็ บ่ค่อยมีเวลาปานใด บางมื้อก็ติดเฮ็ดงานเนาะ <coughs> โอ้เข้ากันคักแต่กี้ก็บ่กินหรอกพี่น้องอันเนี้ยดิบๆเนี่ยกินน้ำแย่นี่นะ เบิ่งเขาเจ้าหลายจน กินผักนำเขาเจ้าเขาเจ้ากินหยังก็ไปหาซื้อมาบักแลดิดพี่น้องแต่กี้ก็บ่ฮู้จักดอกมันคืออิหยังบักแลดิด เบิ่งคลิปยายนี่หลายๆ <laughs> ถึงว่าเขาเจ้าว่า ชีวิตเฮามันเบิ่งอิหยังหลายๆพี่น้องหรือว่าอยู่กับสิ่งใดหลายๆมันสิเป็นแนวนั้นมันก็แม่นอีหลี <laughs> แค้น สิติดคอตายเลยอะพี่น้องว่า ฟ้าวไปไสติ <laughs> บ่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่น้อง กินจั่งซี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้ว มันก็เลยชินนะ พี่น้องย้านกินอยู่ซื่อ ซักแป๊บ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 เข้า โอ้ย <laughs> อิหยังน้อสิว่า ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนี่ย น้ำหนักแอ๋วขึ้นมา 10 โลพี่น้อง บอกเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นแอ๋วแบบ แก้มหลายๆ หน้าใหญ่ๆ ก็บ่ต้องแปลกใจ ขึ้นมาหลายปานนี้ <laughs> ผัดเอง อิ่มแล้วพี่น้อง เกือบเบิด โอ้ย แซ่บ อิ่ม กินขนมจีนเจ้าของคือเก่าแล้วพี่น้องจ๋า ผู้ใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถซื้อได้ แอดไปทางไลน์แอ๋วก็ได้จ้า หรือว่าสิทักเข้าทางข้อความของทางแฟนเพจเฟซบุ๊กก็ได้คือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะที่เข้ามาให้การติดตามรับชม พี่น้องท่านไหนที่มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอ๋วแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ทาง YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook นะจ๊ะ ฝากพี่น้องไว้แน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ